Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะกับปุ๊กกับปุ้มนะคะ อยู่ในเพลงโยกังนะคะ KA King Aglet น้องเต้ feat กับน้องเฟิร์สวัน ST นะคะ โอเค มาเริ่มละก็เป็น feel อย่างที่เราคิดเลย เป็นแบบโยกังจีนจีนก็มีพินจีนจีนแล้วก็อ่านในคอมเมนต์มีคนขอวาร์ปนางเอก MV ด้วยมีคนให้นะวาร์ปนางเอก MV เนี่ยไปดูกันไปตามวาร์ปนางเอก MV กันนะคะ แล้วก็เริ่มขึ้นมาค่ะสะดุ้งเลยที่บุ้มแบบโอ้โหนี่แหละคือ เริ่มมาก็คือตืดอย่างนี้เลย แจกเลยนะคือบางคนเขาบอกว่าไม่คาดหวังเท่ากับไม่ผิดหวังใช่ปะแต่ของเต้เนี่ยทุกคนคาดหวังแต่เขาอะเกินความคาดหวังของทุกคนเกินคาดอะเขามาทีเขามาหนักแน่นเขาไม่ได้มาปกติอะเก็บทุกเม็ดเก็บทุกรายละเอียด ทุกอย่างที่เขาทำมันต้องเต็มที่ทุกเพลงไม่แทบจะไม่ปล่อยสักเพลงเลยนะเนี่ยใครถามหา rap เหมือนกันฟังเพลงนี้ไว้นะคะเหมือนตอนที่ท่อนปรัชญาไมพูดมาใน cypher ให้ถามหา rap เนี่ยอันนี้คือ rap แล้วและอันนี้ก็คือ rap จริงๆดีใจมากที่น้องให้เนื้อร้องมาด้วยนะคะ 1ST 1ST ก็มาเท่ๆเหมือนกันแล้วก็ที่บุมบอกอะว่า 1ST อะเนื้อร้องเขาจะเหมือนคำพูดในยุทธภพในยุทธจักรอะมันจะมีประโยคสุดท้ายเดี๋ยวที่เขาจะพูดว่าหัวใจของฉันมันชินชาลึกลงไปในจิตวิญญาณมนุษย์ไม่พ้นกับคำนินทาเหมือนท่องกลอนแบบยุทธภพอะเข้าใจปะเป็นแบบจีนๆชอบอะชอบทั้งคู่เลยอะน้องๆที่เราปลื้มทั้งคู่มาทำเพลงด้วยกันอะมันทำให้ปลื้มคูณ2แล้วก็ดีคูณ2ไปอีกอะอ่ะเรามาดูเนื้อร้องกันเลยดีกว่าเริ่มเลยนะคะเอาตืดไปกูไปอมเหมือนกับโบตันตอนเริ่มเราแบบโอ้อย่างนี้เลยพอเริ่มมาปุ๊บเอาเลยเหรอแรงเลยตั้งแต่ต้นเลยเหรอเอาไปอมเหมือนโบตันให้หายเจ็บคอใช่ไหมคะเจอกูฟาดหน้าถ้ากู home run home run คือท่านี้ใช่ไหม home run คือเบสบอลที่ตีใช่ไหมคะฟาดหน้ามึงปึ้งจบเกมนี้กูไปเป็นโชกุนโชกุนคือเป็นประมุขของประเทศในทางพฤตินัยและโดยนิตินัยโดยการแต่งตั้งจากจักรพรรดิญี่ปุ่นอีกนี่คือจักรพรรดิญี่ปุ่นนะคะกลายเป็นเจ้ายุทธภพเหมือนในโยกังที่ผมบอกว่ายุทธภพก็คือในเกมโยกังก็คือจะเป็นเจ้ายุทธภพใช่ไหมคะกูต้องเก่งเหนือใครใต้ล่าได้เวลากูเสพสมตอนกูโอนตังผู้หญิงบิชบิชมานอนด้วยแล้วกูก็โอนตังให้เขาอย่างงี้ปะก็คือเสพสมอารมณ์กายาอีดอกจุกจิกนี่ก็โทรจังตอนที่ผมฟังแบบ เขาเป็นคนที่พูดแล้วเจ็บเหมือนกันนะอีดอกนี่โทรมาจังเลยผู้ชายด่า <laughs> ทำตัวผิดปกติอยากจะโดนฟันมึงอยากโดนฟันเหรออยากโดนแบบมีดกูฟันดาบกูลงไปที่เนื้อผิวมึงเหรอวุ่นวายจังกูเลยต้องเข้าไปพิสูจน์ว่าเธอโกนยังคือผู้หญิงเนี่ยคือโทรมาอะไรนักหนาอยากโดนฟันหรือไงแต่อยากโดนฟันของเขาเนี่ยคือฟันอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ ฟันในเรื่องของ <laughs> โอเคโดนฟันแหละแล้วแบบ เดี๋ยวกูจะฟันมึงแล้วกันเดี๋ยวกูต้องพิสูจน์ว่ามึงโกนหรือยังเขาอาจจะไม่โกนเขาอาจจะไปเลเซอร์หมดแล้วเหมือนกับผีหลอกพวกมึงโดนอำกูเหมือนเป็นผีหลอกอะโดนอำแล้วมึงจะนิ่งไปเลยเหมือนโดนแบบ เฮ้ยมึงได้ยินเพลงกูมึงเห็นกูปุ๊บหูมึงนิ่งไปเลยเออจริงปิดคดีก่อนเหมือนกับโคนันปิดคดีก่อนเหมือนโคนันเก่งสายสืบนะโคนันอยู่ในศึกนี้ไม่มี report อยู่ในศึกนี้ไม่ต้องไปรายงานใครไม่ต้องเอาเรื่องไปแบบว่าฟ้องนายฟ้องอะไรอย่างนี้ในศึกนี้นะคะอย่าไปพูดอะไรกันสู้กันเลยสู้กันแบบซึ่งหน้านัดเดียวมีจอดส่งไปโลกันส่งไปตายส่งไปนรกเลยนะจ๊ะนัดเดียวมีจอดโป้งเดียวช่วงนี้มันเงียบไปหรือเปล่าอันนี้ประโยคเนี้ยช่วงนี้มันเงียบไปหรือเปล่าขอเชิญศัตรูทั้ง10ทิศเข้ามาโลมรันคือเหงาที่มึงบอกอะคือเหงาใช่ไหมถึงต้องการแบบศัตรูทั้ง10ทิศเข้ามาโลมรันเข้ามาหาเรื่องกูหน่อยคือตอนนี้กูเหงานี่คือแบบเหงาไปใช่ไหมเต้พวกกูเข้าไปเจาะระบบมึงเหมือนกับโทจันโทจันทุกคนอุ้ยไม่ได้นานแล้วโทจันคือไวรัสนะคะสมัยก่อนบุมได้ยินบ่อยมากเลยนะแบบโทจันไวรัสโทจันเนี้ยเข้าเครื่องเข้าคอมต้องขอโทษที่รัศมีของพวกมึงโดนบังคือพวกมึงไม่มีทางได้เฉิดฉายไม่มีทางได้เจิดจรัสรัศมีของกูบังพวกมึงหมดพอพวกกูมากันเป็นแก๊งแต่งตัวด้วยโทนดำใส่สูทผูกไทหรืออะไรที่ใส่ชุดสีดำให้เฟี้ยวๆไม่ต้องบอกก็รู้ว่าถูกกำหนดชะตาไม่ต้องบอกก็รู้ว่าชะตาทุกคนมันถูกกำหนดมาหมดแล้วเนาะเพราะมันเป็นเรื่องที่ธรรมดาก็ไพ่บนมือกูมีแต่โพดำไพ่บนมือคือกูก็ใหญ่สุดตัวกูก็ใหญ่สุดแล้วไพ่บนมือกูก็ใหญ่สุดคือกูมีอำนาจสุดแหละพวกกูดูดกัญชาบนที่นั่งข้างบนบัลลังก์แล้วมึงจะเอาสักกี่กิโลกรัมปังเนาะนั่งบนบัลลังก์ราชาแบบบัลลังก์มังกรแล้วก็ดูดกัญชาไปด้วยประชุมงานไปด้วยเลิศแล้วมึงจะเอาสักกี่กิโลกรัมมากูมีเยอะนะไม่ใช่มีเป็นจีเป็นกรัมกูแบบกิโลกรัมเลยนะคะต่อไปเป็นท่อน 1ST เนาะกูใส่เต็มชุดยุทธภพครบสลึงก็คือใส่ชุดเต็มยศนะคะมึงทำตัวโคตรบัดซบไม่อยากคบคนอย่างมึงกูไม่อยากคบมึงจดใส่กระบาลให้มึงจำไว้อย่างหนึ่งใครอยู่ช่วยตอนมึงล้มให้มึงจำว่าอย่าลืม จำใส่กระบาลว่าใครมีบุญคุณกับมึงอย่าลืมทดแทนเขาด้วยนะคะอย่าลืมเขารสชาติจากยาแม้จะรู้ว่ามันขมอันนี้ดีแต่มันคลายทุกข์ระทมทำให้กูนั้นอยากกลืนทำให้หายไงทำให้หายไม่สบายนะคะกูก็อยากจะกลืนเข้าไปเพราะว่าถึงมันจะขมแต่มันทำให้กูดีขึ้นกูก็อยากต้องการนะคะชอบพี่อมเป็นคนหนึ่งที่ชอบอะไรที่ขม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 อะขมขมที่สุดพวกเสลียมมะละโอ้ยอร่อยผ่านความหนาวผ่านร้อนผ่านฝนและกูยังคงอดทนในวันผ่านคือทุกอย่างมันขมหมดอะแต่กูก็อยากลองนะมันคือการผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝนขนาดไหนสุดท้ายกูก็ต้องอดทนและผ่านไปให้ได้เพราะรสชาติชีวิตมันขมมันขมขื่นเดี๋ยวสักพักมันก็จะหอมหวานแล้วกูก็จะหายแล้วกูจะได้ในสิ่งที่กูต้องการแน่นอนกูปล่อยพลังใส่เหมือนกับโกฮังโกฮังคือลูกของโงกุลในดราก้อนบอลที่ปล่อยพลัง ไอสัตว์นี่ KA ไม่ใช่ดงบังดงบังชิงเก <laughs> กูไม่ใช่แบบ feel เกาหลีอะคุณ feel เท่ๆเป็น feel rap แบบคำโหดๆพวกมึงเตรียมย้ายสำมะโนครัวเพราะ track นี้ทำมึงซึ้งในมโนธรรมพอทำมึงซึ้งเสร็จมึงก็ไปบวชใช่ปะพอซึ้งในมโนธรรมมึงก็เลยเก็บสำมะโนครัวย้ายไม่อยู่ค่ะที่ rap ในเพลงมันมีบางทีต้องขออภัยขอโทษที่ทำให้ต้องสงสัยก็ว่าทำไมไอ้พวกนี้ flow จังคือสงสัยจนไม่รู้จะไม่อยากสงสัยแล้วว่าทำไมน้องเก่งขนาดนี้ flow ขนาดนี้นะก็คือไม่สงสัยแล้วอยู่ในสายเลือดของน้องแหละจะกังวลอะไรเพราะของทั้งหมดที่กูต้องใช้กูเก็บเอาไว้มันอยู่ในโกดังทุกอย่างที่กูต้องใช้กูเช่าโกดังไว้เลยนะเธอเดินมาพร้อมกับชุด maid แถมผูกด้วยโบดำใช่ไหมป้า เธอชอบเวลากูปล่อย flow สตูดิโอพังปล่อย flow อะไรปล่อย flow คำหรือปล่อย flow อะไรสตูดิโอพังเลยเหรอและกูเหมือนกับกายกรรมเวลากูโยนคำถูกต้องค่ะกายกรรมมากเวลาปล่อยคำปล่อยพลังคำแต่ละอย่างนี่นะแน่นอนกูรู้ว่าใครเจ๋งกูมีลำโพงฟังไม่ต้องมาบอกกูว่าพี่ผมเจ๋งนะนู่นนี่นั่นกูฟังเองเพราะว่าบ้านกูมีลำโพงกูเปิดสามารถเปิดฟังเองได้ว่าใครเจ๋งหรอพวกมึงไม่เหมือนกูสักนิดพวกมึงจงจำถ้ามองหาถาดอยู่บนซิงค์อยู่ในโซนยำฮะหมายถึงถ้ามองหาถาดถ้ามองหาถาดอยู่บนซิงค์นะอยู่ในโซนที่ขยำอยู่อ่ะอ๋ออุปกรณ์ที่เอาไว้ยำใช่ปะทำได้ทุกอย่างอย่างที่คิดเพราะกู so fun เพราะกูสนุกกับงานกูสนุกกับเพลงกูไม่ได้มองว่ามันเป็นงานเพื่อหาเงินอย่างเดียวกูมองเพราะว่ามันความชอบของกูด้วยนะถ้าไม่ใช่กูที่พิชิตก็ต้อง no one ถ้าไม่ใช่กูแล้วก็ไม่มีใครแล้วอะต่อไปนะจ๊ะท่อนที่เหมือนแบบยุทธภพเกี่ยวกับกรยุทธภพหน่อยนะหัวใจของฉันมันชินชาลึกลงเข้าไปในจิตวิญญาณมนุษย์ไม่พ้นกับคำนินทากูให้ข้อคิดเหมือนกับนิทาน Like Man in Black หนังเกี่ยวกับเอเลี่ยนเอเลี่ยนหน่อยนะคะกูให้ข้อคิดเหมือนกับนิทานนะมนุษย์ไม่พ้นคำนินทาผมชอบประโยคนี้ไม่พ้นคำนินทาไม่ว่าจะทำดีขนาดไหนแต่มันก็มีคนที่ไม่ชอบกูอย่างกับนินจาวิชาตัวเบาพวกกูบินมามึงด่าใครไว้กูได้ยินมามึงด่าใครวะกูบินมาเร็วมากเลยมึงด่าใครไว้เนี่ยกูได้ยินนะเหมือนพวกมึงเพี้ยนอะพวกมึงควรไปกินยาประโยคนี้คือด่าแบบพวกมึงเพี้ยนจัดอะมึงไปกินยาเฮ้ยนะโอเคค่ะจบไปแล้วนะคะประมาณนี้นะคะเนื้อร้องให้มาก็ดีทุกอย่างดีไปหมดโอเคทุกคนยังไงก็ช่วงนี้โควิดกลับมาระบาดดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะทุกคนค่ะถ้าสมมติว่าเจ็บคอก็ไปอมโบตันอมอะไรนะที่ KA บอกแทนโบตันแล้วกันนะแต่ละคนถ้าคนไหนที่พวกเกนคีย์บอร์ดนี้นะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโยกังค่ะ